สวัสดีครับ รอบนี้ผมก็มาสปอยหนังญี่ปุ่นเรื่องป่วนน้องใหม่จี๊ดใจได้อีกในภาคที่ 2 แล้วนะครับ ซึ่งใครที่ยังไม่ได้ดูผมสปอยในภาคแรกเนี่ย ผมแนะนำให้กลับไปดูภาคแรกกันก่อนนะครับ เพื่อความเข้าใจในเนื้อเรื่อง เพราะหนังเรื่องนี้เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด 4 ภาคด้วยกันนะครับ งั้นเราก็มาเริ่มฟังผมสปอยกันได้เลยครับ
I hesitate. I have to live my own life.
สวัสดีชาวโลก
เรื่องราวเนี่ยก็จะต่อมาจากภาคแรกเลยนะครับ พระเอกหลังจากที่ไปช่วยตัวเองอยู่หน้าโรงเรียน ก็ถูกเชิญผู้ปกครองมาที่ห้องพักครู และอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยก็โวยวายใหญ่เลยนะครับ ที่พระเอกเนี่ยมันไปช่วยตัวเองอยู่หน้าโรงเรียน และทำให้ภาพลักษณ์ของโรงเรียนเนี่ยเกิดเสียหายนะครับ แล้วผอ.เนี่ยก็เลยถามพระเอกไปว่านายไปทำอย่างนั้นทำไม พระเอกเนี่ยก็เลยตอบไปว่า ผมทำอย่างนั้นน่ะเพราะผมต้องการที่จะสารภาพรักกับผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วผอ.เนี่ยก็บอกไปว่าแค่นี้เองเหรอ ผอ.เนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยจะสนใจอะไรนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยผอ.ก็บอกให้พระเอกเนี่ยกลับไปเข้าเรียนได้แล้ว เพราะว่าได้ทำโทษโดยการให้พระเอกเนี่ยพักเรียนไปแล้วนะครับ แต่ดูเหมือนว่าไอ้อาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยจะไม่ชอบแล้วก็ไม่พอใจนะครับ แล้วบอกให้ผอ.เนี่ยไล่พระเอกออก แล้วก็ยุบชมรมโรคจิตของพระเอกออกไปด้วย พระเอกเนี่ยหลังจากที่ไปช่วยตัวเองอยู่หน้าโรงเรียนน่ะ หลังจากนั้นพระเอกก็กลายเป็นคนดังทันทีนะครับ คนที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยต่างรู้จักกับพระเอก เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยชื่อพระเอกเนี่ยก็แทบที่จะไม่มีใครรู้จักเลย แต่ตอนเนี้ยพระเอกของเราอ่ะกลายเป็นที่รู้จักไปแล้วในนามไอ้โรคจิตนะครับ เพื่อนแต่ละคนเนี่ยก็แทบไม่กล้าจะสบตากับพระเอกเลยนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็พูดขึ้น อย่าไปสบตากับมันนะ ถ้าเกิดว่าไปสบตากับมันเนี่ย เดี๋ยวมันก็เก็บเอาภาพพวกนายอ่ะไปสแควตแน่คืนนี้ และดูเหมือนว่าพระเอกของเราอ่ะมันก็ไม่ได้สนใจในคำพูดของพวกนั้นนะครับ และดูเหมือนนางเอกเนี่ยก็ไม่ได้มาเรียนด้วย แล้วก็ตัดมาที่ห้องผอ.นะครับ ไอ้ครูที่ปรึกษาเนี่ยก็ไม่พอใจครูใหญ่เป็นอย่างมากเลยนะครับ ที่ว่าทำไมเนี่ยถึงไม่ไล่พระเอกออก แล้วก็ไม่ยอมยุบชมรมโรคจิตของพระเอก ครูใหญ่เนี่ยก็เลยพูดไปว่าไล่ออกไม่ได้หรอก และชมรมนั้นน่ะก็ยุบไม่ได้ด้วย แล้วผอ.เนี่ยก็พูดกับไอ้ครูที่ปรึกษานะครับ ว่านายรู้ไหมว่าใครที่เป็นคนคอยสนับสนุนโรงเรียนเราแล้วก็ให้ทุนมา จากนั้นผอ.เนี่ยก็โยนรูปรูปหนึ่งเนี่ยให้ครูที่ปรึกษาดู ซูริเซน ซูกิโอะ เจ้าของธุรกิจรายใหญ่ ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจไอทีที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น และเขานี่เองที่เป็นประธานของชมรมโรแมนต์ในรุ่นก่อนๆที่พระเอกเนี่ยอยู่ตอนนี้ ถ้าทุกคนยังจำกันได้นะครับผู้ชายคนนี้นี่ก็คือคนที่ไปช่วยพระเอกอยู่บนดาดฟ้านั่นเองครับแกเป็นคนที่ไปคอยคุยแล้วก็ให้คำแนะนำกับพระเอกเรื่องการช่วยตัวเองนะครับถ้าใครยังจำกันได้นะครับในภาคแรก แล้วก็ตัดมาที่ชมรมโรแมนต์นะครับดูเหมือนว่าตอนนี้ชมรมเนี่ยจะกลายเป็นที่รังเกียจของชมรมต่างๆไปแล้ว โดยเฉพาะชมรมของนักกีฬา แล้วตอนที่พระเอกเนี่ยกำลังจะเข้าไปชมรมอยู่ดีๆเนี่ยไอ้พวกชมรมนักกีฬา มันก็พากันเข้ามาแกล้งพระเอกนะครับและในตอนนั้นเองเนี่ยสมาชิกในชมรมโรแมนต์เนี่ยก็ออกมาปกป้องพระเอก โดยทั้งหมดเนี่ย ถอดกางเกงออกแล้วก็วิ่งชักว่าวช่วยตัวเองเนี่ยใส่หน้าไอ้พวกชมรมนักกีฬานะครับจนไอ้พวกนักกีฬาเนี่ยกลัวแล้วก็วิ่งหนีกันไปนะครับ แล้วทุกคนเนี่ยก็ดีใจแล้วก็ยินดีนะครับที่พระเอกมา ขอต้อนรับสู่บ้าน AF ประธานลำดับที่38สิ่งที่นายทำการช่วยตัวเองต่อหน้าทุกคนเป็นการปฏิวัติการช่วยตัวเองพวกเราทุกคนเนี่ยนับถือนายมากต่อไปนี้ถนนทุกสายจะมุ่งสู่สนามหลวงหลวงหลวง นั่นเป็นคำพูดของสมาชิกทุกคนนะครับที่พูดกับพระเอกหลังจากที่พระเอกกลับมา แต่พระเอกของเราเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยจะมีความสุขสักเท่าไหร่นะครับเพราะกลับมาเนี่ยพระเอกมันก็ไม่เจอกับนางเอกแล้ว แล้ววันหนึ่งเนี่ยสมาชิกชมรมคนหนึ่งเนี่ยมันก็มาบอกพระเอกว่ามันเจอนางเอกอยู่ในห้องสมุด พระเอกเนี่ยพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็รีบวิ่งไปทันทีเลยนะครับ พอไปถึงห้องสมุดเนี่ยก็ไปเจอกับนางเอกที่กำลังยืนเลือกหนังสืออยู่ นางเอกของเราเนี่ยพอหันมาเห็นพระเอกเนี่ยก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรนะครับกระโดดขึ้นขี่คอพระเอก พระเอกเนี่ยก็เลยรับนางเอกแล้วก็อุ้มไว้ หลังจากนั้นเนี่ยนางเอกก็พูดขึ้นว่าทำไมนายแข็งแรงกว่าปกติ พระเอกเนี่ยมันก็บอกกับนางเอกว่า หลังจากที่นางเอกเนี่ยหายไปแล้วก็ไม่ติดต่ออะไรกับมันเลย มันเนี่ยก็ไม่เคยช่วยตัวเองเลยนะครับหลังจากนั้น และก็หันมาออกกำลังกายเอาโดยการวิ่งแล้วก็วิดพื้นแทนนางเอกเนี่ยก็บอกว่านายทำตัวดีมากเลยฉันจะให้รางวัลนาย นั่น รางวัลอีกแล้ว คือใครที่ดูภาคแรกมาเนี่ยจะเข้าใจนะครับเวลาที่นางเอกพูดขึ้นว่าฉันจะให้รางวัล ผมได้ยินเมื่อไหร่นี่คือแบบแทบจะกำหมัดเลยนะครับ แล้วนางเอกเนี่ยก็เลื่อนตัวลงมาที่เอวของพระเอกนะครับตรงกับเป้าพอดีเป๊ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็โยกเอวโยกเอวโยกเอวจนพระเอกของเราเนี่ยแทบคลั่งเลยนะครับเพราะว่าเสียว แล้วนางเอกเนี่ยก็พูดขึ้นว่าเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมกันนะ หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนในชมรมเนี่ยก็จัดปาร์ตี้เลี้ยงต้อนรับนางเอกกับพระเอกกันนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยทุกคนในชมรมเนี่ยกลับมาครบแล้วก็อยู่กันแบบปกติได้แล้ว และในวันนั้นเองเนี่ยไอ้ครูที่ปรึกษาเนี่ยมันก็ตามมาแกล้งแล้วก็มาก่อกวนพระเอกนะครับ โดยการที่ไอ้ครูที่ปรึกษาเนี่ยเอาบุหรี่เนี่ยมายัดใส่พระเอกแล้วก็บอกว่าบุหรี่เป็นของพระเอก หลังจากนั้นเนี่ยครูที่ปรึกษาเนี่ยมันก็ขู่พระเอกว่า ถ้านายไม่อยากถูกทำโทษเพราะว่าแอบเอาบุหรี่มาสูบในโรงเรียนแล้วก็ นายต้องวิดพื้นเนี่ยให้ได้100 ทีฉันจะถือว่าเรื่องเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยครูที่ปรึกษามันก็พาพระเอกเนี่ยไปวิดพื้นนะครับ โดยที่พระเอกของเราเนี่ยก็แน่นอนละครับ วิดพื้นเนี่ยไปได้ไม่กี่ทีก็แทบจะลุกขึ้นไม่ไหวแล้วนะครับ และในตอนนั้นเองเนี่ยพระเอกก็มองขึ้นไปบนราวบันได ปรากฏว่ามีนางเอกเนี่ยยืนอยู่บนนั้นนะครับ แล้วเธอเนี่ยก็ยืนขึ้นแล้วก็ถอดกางเกงในออกมาแล้วก็ยื่นให้กับพระเอก พระเอกของเราพอเห็นแบบนั้นเนี่ย พลังงานความเงี่ยนเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเต็มสูบเลยนะครับ วิดพื้นวิดพื้นวิดพื้นจนครบ100ไออาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยพอเห็นแบบนั้นเนี่ยก็อึ้งไปเลยนะครับที่อยู่ดีพระเอกเนี่ยเรี่ยวแรงเนี่ยโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ หลังจากนั้นเนี่ยนางเอกก็เอากางเกงในเนี่ยมาให้พระเอกนะครับแล้วเธอเนี่ยก็บอกกับพระเอกว่า นายอ่ะอยากลองจับดูไหม ตรงนั้นของฉันตอนที่ไม่ได้ใส่กางเกงในอ่ะ พระเอกของเราเนี่ยภาคนี้ดูเหมือนว่าจะไม่เหมือนภาคแรกนะครับเพราะดูเหมือนว่าภาคนี้พระเอกเนี่ยจะใจกล้าหน้าด้านกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ หลังจากนั้นพระเอกของเราเนี่ยก็สาวเอาเลยครับ ทั้งบีบทั้งคั้นจนนางเอกของเราเนี่ยแทบร้องเลยนะครับ แล้วนางเอกเนี่ยก็ไปกระซิบบอกกับพระเอกว่า คืนนี้เนี่ยนายช่วยตัวเองได้นะ ฉันอนุญาต นายจะช่วยหรือไม่ช่วยก็ได้แล้วแต่นายเลย พระเอกของเราพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ถึงกับเหวอไปเลยนะครับ แล้วก็ตัดมาที่บ้านของพระเอกนะครับคืนนั้นทั้งคืนเนี่ยพระเอกเนี่ยเอาแต่นั่งจ้องกางเกงในเลยนะครับเพราะอุตส่าห์ได้ item rare มาแท้ๆ แต่ดัน คิดแล้วคิดอีกว่าจะทำดีไหม ทั้งเอามาใส่แล้วก็แล้วดมแล้วก็แล้วสุดท้ายเนี่ยพระเอกเนี่ยก็กัดฟันอดทนนะครับและตัดสินใจที่จะไม่ช่วยตัวเอง แล้วก็ตัดมาที่โรงเรียนนะครับนางเอกพอเห็นพระเอกในสภาพที่แบบอดหลับอดนอนเธอเนี่ยก็อดยิ้มไม่ได้นะครับแล้วก็ดีใจที่พระเอกเนี่ยสามารถที่จะอดทนต่อความเงี่ยนของตัวเองโดยที่ไม่ช่วยตัวเองในคืนนี้ไปได้ และในวันนั้นเองเนี่ยก็มีเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นนะครับเพราะทางโรงเรียนเนี่ยจะทำการยุบชมรมที่ไม่มีประโยชน์ออกโดยหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีชมรมโรแมนต์อยู่ด้วยนะครับ ทุกคนในชมรมเนี่ยต่างก็คิดหนักนะครับว่าจะทำยังไงให้ชมรมโรแมนต์เนี่ยมีผลงานเหมือนชมรมอื่นๆบ้าง และในตอนนั้นเองเนี่ยชมรมต่างๆเนี่ยพอรู้ว่าชมรมโรแมนต์เนี่ยจะถูกยุบทุกคนเนี่ยต่างรีบมาที่ชมรมเพื่อที่จะมาดึงตัวนางเอกเนี่ยไปอยู่ชมรมด้วยนะครับทั้งชมรมกีฬาชมรมต่างๆรวมถึงพวกเหล่าสภานักเรียนเนี่ยต่างรีบมาเพื่อที่จะมาแย่งตัวนางเอกกัน และในตอนนั้นเองเนี่ยไอ้ครูที่ปรึกษาเนี่ยมันก็มาพูดจาข่มขู่ คนในสมาชิกชมรมโรแมนต์นะครับ ผมขอเรียก คนนี้ว่าพี่ตุ๊กตายางก็แล้วกันนะครับ เพราะในมือของแกเนี่ยจะถือตุ๊กตายางนามิเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ โดยอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยบอกให้แกไปชวนนางเอกเนี่ยมาเป็นผู้จัดการของชมรมอเมริกันฟุตบอลให้ได้นะครับแลกกับที่จะไม่ยุบชมรมโรแมนต์ หลังจากนั้นเนี่ยพี่ตุ๊กตายางเราเนี่ยก็ไปขอร้องนางเอกนะครับแล้วก็เล่าเรื่องทุกอย่างที่อาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยบอกให้นางเอกฟัง นางเอกเนี่ยพอได้ยินว่าแลกกับการที่จะไม่ยุบชมรมโรแมนต์เนี่ยนางเอกเนี่ยก็เลยตอบตกลงไปนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนในชมรมเนี่ยก็รู้ความจริงทั้งหมด ทุกคนเนี่ยต่างก็โวยวายแล้วก็ว่าให้กับพี่ตุ๊กตายางของเรานะครับเพราะว่าทำไมเนี่ยถึงยอมเอานางเอกเนี่ยไปแลกเพื่อที่จะให้ชมรมเนี่ยอยู่ต่อไป พระเอกของเราเนี่ยหลังจากนั้นก็รีบวิ่งไปที่บ้านของนางเอกเลยนะครับเพื่อที่จะไปคุยกับนางเอกและบอกให้นางเอกเนี่ยล้มเลิกการที่จะไปเป็นผู้จัดการของทีมฟุตบอล หลังจากนั้นเนี่ยนางเอกของเราเนี่ยก็ปฏิเสธนะครับแล้วบอกว่าเธอเนี่ยจะไปเป็นผู้จัดการที่นั่นเพื่อแลกกับการที่ชมรมโรแมนต์เนี่ยจะไม่โดนปิด พระเอกเนี่ยก็พยายามพูดขอร้อง แต่ก็ไม่เป็นผลอะไรเลยนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยนางเอกเนี่ยก็บอกกับพระเอกไปว่าฉันจะให้รางวัลนาย นั่นอีกแล้วนะครับรางวัล นางเอกบอกว่านี่จะเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายที่ฉันจะมอบให้นายแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนางเอกก็พูดกับพระเอกไปว่า ฉันจะให้นายเนี่ยมีอะไรด้วย นายจะเอาไหม หลังจากนั้นเนี่ยพระเอกเนี่ยมันก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรนะครับสไลด์ตั้งแต่เท้าเนี่ยยันหัวเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนางเอกมันก็บอกกับพระเอกว่าฉันพร้อมแล้วทำได้เลย พระเอกเนี่ยก็ล้วงมือเข้าไปในปากถ้ำของเธอแต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรเขื่อนก็แตกซะแล้วพระเอกของเราเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยก็เสร็จไปแล้วนะครับ ในขณะที่ยังไม่ได้ทำอะไรสักนิดเลยนะครับ ผมนี่แทบกำหมัดเลยนะครับอยากให้เป็นกูจริงๆแล้วนางเอกเธอก็บอกพระเอกว่านายจำได้ไหมที่ฉันบอกว่านี่จะเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายที่ฉันจะให้นาย ต่อไปนี้เราไม่ต้องเจอกันอีกแล้วนะ แล้วนางเอกเนี่ยก็เดินจากไปเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะสงสารพระเอกหรือว่าขำพระเอกดีนะครับตอนนี้ และหลังจากนั้นเนี่ยเวลาไปเรียนหรืออะไรเนี่ยนางเอกเนี่ยก็ไม่ได้สนใจแล้วก็คุยกับพระเอกเลยนะครับ และเธอก็ไปเป็นผู้จัดการของชมรมอเมริกันฟุตบอล ตัดมาที่ชมรมนะครับพี่ตุ๊กตายางของเราเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่มีใครที่คุยด้วยเลยนะครับแกเนี่ยก็เลยหนีออกไปจากชมรมและในตอนนั้นเองเนี่ย พี่แว่นของเราเนี่ยก็พูดขึ้นนะครับว่าชมรมเราอ่ะต้องกู้สถานการณ์กลับมาให้ได้ชมรมเราอ่ะต้องสร้างผลงานอะไรสักอย่างตอนนี้ พระเอกเนี่ยก็เลยถามนะครับว่าในชมรมเนี่ยพวกเราตอนเนี้ยไม่มีใครทำอะไรได้สักอย่าง พวกเราอ่ะจะไปสู้อะไรชมรมนักกีฬาได้ แต่ว่าพี่แว่นเนี่ยก็พูดขึ้นเลยนะครับว่ามีอยู่อย่างหนึ่งที่พวกเราอ่ะเก่งกว่าใครๆที่ไหน แล้วก็ไม่แพ้ใครหน้าไหนทั้งนั้น ชักว่าว แน่นอน พวกเรานี่แหละเทพเจ้าแห่งการช่วยตัวเอง ผู้เชี่ยวชาญด้านการช่วยตัวเอง และพวกเราอ่ะจะช่วยตัวเองเพื่อช่วยโลก พวกเราอ่ะจะสร้างเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานลูกออสกัน แล้วพี่แว่นเนี่ยแกก็เอาใบลงสมัครการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์ของโรงเรียนมัธยมปลายเนี่ยให้กับพระเอกดูนะครับ พวกเราอ่ะต้องลงแข่งขันและชนะและนำรางวัลเนี่ยมากอบกู้ชมรมโรแมนต์ของพวกเราให้ได้ และทุกคนเนี่ยก็เริ่มวางแผนทำสิ่งประดิษฐ์เครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานลูกออสกันอย่างเต็มที่เลยนะครับ โดยที่พี่ตุ๊กตายางของเราเนี่ยก็มาแอบดูอยู่ห่างๆนะครับ และไม่นานเนี่ยทุกคนเนี่ยก็ทำเครื่องผลิตไฟฟ้าเนี่ยสำเร็จนะครับ โดยที่เครื่องนี้เนี่ยจะทำงานได้เนี่ยก็ต่อเมื่อคนใส่เนี่ยมีความเงี่ยนนะครับ แล้วก็ใช้พลังงานข้อมือเนี่ยสลัดข้อมืออย่างรวดเร็วด้วยนะครับ และดูเหมือนว่าจะมีแต่พระเอกคนเดียวนะครับ ที่สามารถทำได้แล้วก็ทำสำเร็จด้วย ดังนั้นเนี่ยทุกคนในชมรมเนี่ยก็เลยตั้งใจแล้วก็ออกแบบเครื่องเนี่ยให้พระเอกเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้คนเดียวนะครับ และดูเหมือนว่าพี่ตุ๊กตายางของเราเนี่ยก็จะคอยแอบดูอยู่ห่างๆเหมือนปกติเลยนะครับ แล้วก็มาถึงวันที่ต้องเอาสิ่งประดิษฐ์เนี่ยไปแข่งขันประกวดแล้วนะครับ ในขณะที่พระเอกและเพื่อนๆเนี่ยกลับมาที่ชมรมเนี่ยก็พบว่า ห้องชมรมเนี่ยโดนพังซะเละเลยนะครับ แล้วอยู่ในนั้นเนี่ยก็พบว่าพี่ตุ๊กตายางของเราเนี่ยก็กำลังนอนเจ็บอยู่ตรงนั้น เหมือนโดนใครเนี่ยซ้อมแล้วก็ทำร้ายมาเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพี่ตุ๊กตายางเนี่ยก็บอกกับทุกคนไปว่า หลังจากที่ทุกคนกลับบ้านเมื่อวานเนี่ยไอ้พวกชมรมนักกีฬาอเมริกันฟุตบอลเนี่ยมันก็เข้ามาที่นี่แล้วก็มาพังทำลายข้าวของ แล้วพี่ตุ๊กตายางของเราเนี่ยก็เลยเอาอุปกรณ์เครื่องกำเนิดพลังงานลูกออสเนี่ยทุกคนสร้างเนี่ยไปซ่อนไว้นะครับ แล้วก็บอกให้เพื่อนๆเนี่ยรีบไปที่งานแข่งขันสิ่งประดิษฐ์ เพื่อที่จะไปโชว์พลังความเงียนเนี่ยให้ทุกคนได้รับรู้ และหลังจากนั้นเนี่ยพระเอกกับเพื่อนๆก็รีบวิ่งไปที่งานแข่งขันสิ่งประดิษฐ์นะครับ แต่พอไปถึงเนี่ยก็ต้องตกใจเลยนะครับ พอเจ้าหน้าที่ที่นั่นเนี่ยบอกพวกพระเอกไปว่า มีครูที่ปรึกษาเนี่ยที่โรงเรียนโทรมาบอกว่าชมรมโรแมนเนี่ยยกเลิกการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์ไปแล้วทำให้ถูกตัดสิทธิ์ออกจากการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์ไปเลยนะครับ พวกพระเอกเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็โวยวายนะครับ แต่ก็ถูกไล่ออกมาอยู่ดี หลังจากนั้นเนี่ยพวกพระเอกเนี่ยก็ไปที่โรงพยาบาลนะครับ เพื่อที่จะไปดูพี่ตุ๊กตายาง แต่พอได้เห็นสภาพของพี่ตุ๊กตายางแล้วเนี่ยพระเอกกับเพื่อนๆเนี่ยก็เลยตัดสินใจกันนะครับว่ายังไงเนี่ยก็ต้องเอาคืนกับพวก ที่ทำกับชมรมเนี่ยให้เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วพวกพระเอกเนี่ยก็ไปติดป้ายประท้วงกันที่โรงเรียนนะครับแล้วก็ยึดห้องเรียนเอาไว้จนตอนนี้เนี่ยมีทั้งนักข่าวตำรวจเนี่ยแล้วก็พวกอาจารย์นักเรียนเนี่ยอยู่กันเต็มเลยนะครับ แล้วพวกพระเอกเนี่ยก็เรียกร้องขอความเป็นธรรมนะครับเพราะว่าโดนอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยกลั่นแกล้งแล้วก็โดนยุบชมรมด้วย และแถมยังโดนขัดขวางไม่ให้ไปแข่งขันงานประกวดสิ่งประดิษฐ์อีกด้วย และพี่แว่นเนี่ยก็บอกให้พระเอกเนี่ยใส่สิ่งประดิษฐ์เนี่ยออกไปโชว์กับทุกคนให้ทุกคนได้เห็นนะครับ และในตอนนั้นเองเนี่ยตำรวจเนี่ยก็สั่งให้ลูกน้องเนี่ยตัดไฟที่ตึกนะครับ พอตัดไฟเสร็จเนี่ยก็สั่งให้ลูกน้องเนี่ยบุกเข้าไปจับพวกพระเอกที่อยู่ข้างในและในตอนนั้นเองเนี่ยขณะที่ตำรวจบุกเข้าไปนะครับก็ต้องตกใจนะครับเพราะมีอยู่ดีเนี่ยก็มีแสงไฟเนี่ยสว่างจ้าขึ้นมาทันทีเลยนะครับไอ้ตำรวจเนี่ยก็บอกว่าผมเจอแสงอะไรก็ไม่รู้ คนปล่อยแสงได้ครับอยู่ดีๆคนก็มีแสงครับไอ้ลูกน้องเนี่ยมันก็วอบอกหัวหน้ามันนะครับทุกคนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยก็งงครับเพราะอยู่ดีๆก็มีแสงสว่างขึ้นมาและในตอนนั้นเองเนี่ยพระเอกของเราเนี่ยก็โผล่ขึ้นมาครับ พร้อมกับมือเนี่ยที่กำลังสแควตแล้วก็สาวอย่างสุดชีวิตเลยนะครับ แล้วพี่แว่นเนี่ยก็เอาสายไฟที่ห่วงพระเอกเนี่ยไปต่อเข้ากับปลั๊กของตึกหลังจากนั้นเนี่ยไฟก็สว่างทั่วโรงเรียนเลยนะครับ ตำรวจแล้วก็ทุกคนเนี่ยต่างก็งงนะครับที่แสงสว่างเนี่ยอยู่ดีก็โผล่มาทั้งที่ตึกเนี่ยโดนสับคัดเอาปิดไปหมดแล้วนะครับ นี่น่ะเหรอสิ่งประดิษฐ์ของชมรมโรแมนต์โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานสเปิร์มพวกเขาคิดได้ยังไงเนี่ยทุกคนเนี่ยต่างก็โวยวายนะครับที่อาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยไปยุบชมรมโรแมนต์แล้วก็กลั่นแกล้งเนี่ยไม่ให้เขาสิ่งประดิษฐ์ที่ดีขนาดนี้ไปแข่งขันนะครับ และในตอนนั้นเองเนี่ยพระเอกเนี่ยขณะที่สาวอย่างสุดกำลังเนี่ยเรี่ยวแรงของพระเอกเนี่ยก็กำลังจะหมดนะครับแล้วไฟเนี่ยมันค่อยๆริบหรี่ริบหรี่เหมือนจะดับนะครับนางเอกเนี่ยที่อยู่ข้างล่างเนี่ยพอเห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยรีบถอดเอาเสื้อในนะครับแล้วก็โยนขึ้นไปให้พระเอก พระเอกของเราเนี่ยพอเห็นแบบนั้นเนี่ยก็ดมไปฟืดหนึ่งนะครับแล้วอยู่ดีเนี่ยพลังงานความหื่นของพระเอกเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาแบบเต็มสูบเลยนะครับพระเอกเนี่ยก็เริ่มสาวอย่างสุดชีวิตโดยที่มีกำลังขึ้นมาอีกครั้ง แต่สุดท้ายนะครับพระเอกของเราเนี่ยก็วูบครับเพราะหมดแรงแล้วก็ตกลงไปที่ข้างล่างนะครับนางเอกเนี่ยพอเห็นแบบนั้นเนี่ยก็รีบวิ่งเข้าไปหาพระเอกทันทีนะครับ และเธอเนี่ยก็พยายามปลุกแล้วก็เรียกพระเอกนะครับแต่พระเอกเนี่ยก็ไม่รู้สึกตัวสักทีเธอเนี่ยก็เลยจูบไปที่พระเอกแล้วในตอนนั้นเองเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยก็มีแสงสีแดงเนี่ยสว่างจ้าไปทั้งโรงเรียนเลยนะครับ แล้วก็ตัดมาตอนเช้านะครับพระเอกกับเพื่อนๆเนี่ยก็โดนพวกตำรวจเนี่ยรวบตัวแล้วก็จับมานะครับ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยก็มีนายตำรวจคนหนึ่งเนี่ยโผล่เข้ามานะครับแล้วนายตำรวจคนนี้เนี่ยก็บอกว่าให้ปล่อยพวกนักเรียนแล้วก็พระเอกไปนะครับไอ้ครูที่ปรึกษาเนี่ยก็โวยวายนะครับไม่ยอมแล้วก็บอกให้ทางตำรวจเนี่ยจับพวกนี้ไปให้หมด เพราะไอ้พวกนี้เนี่ยมันทำผิดร้ายแรงนะครับ ทั้งช่วยตัวเองต่อหน้าคนอื่นและก่อความวุ่นวายในโรงเรียนดังนั้นเนี่ยต้องจับพวกมันอย่างเดียวเท่านั้นพี่ตำรวจแกเนี่ยก็เลยร้องขึ้นนะครับว่านายมีสิทธิ์อะไรไล่เด็กพวกนี้ออกนายมีสิทธิ์อะไรมาสั่งจับเขานายเป็นเจ้าของโรงเรียนหรือไงนายรู้ไหมว่าเจ้าของโรงเรียนน่ะโทรมาบอกฉันแล้ว ว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยเขาได้ให้ชมรมโรแมนเนี่ยยืมห้องชมรมนะครับแล้วก็ยืมตึกของโรงเรียนในการประท้วง ไอ้ครูที่ปรึกษาพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็งงเลยนะครับทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันและหลังจากนั้นเนี่ยพี่ตำรวจแกเนี่ยก็เลยบอกไปว่าฉันน่ะรู้ความจริงหมดแล้วว่าแกน่ะทำชั่วอะไรกับเด็กนักเรียนพวกนี้ไว้บ้างแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพี่ตำรวจแกเนี่ยก็เอาดาบของไอ้ครูที่ปรึกษาเนี่ยฟาดเข้ากับไอ้ครูที่ปรึกษาเนี่ยไม่ยั้งเลยนะครับแล้วจากนั้นแกก็สั่งให้ลูกน้องเนี่ยจับไอ้ครูที่ปรึกษาแล้วก็พวกชมรมอเมริกันฟุตบอลนะครับไปข้อหาเนี่ยก็คือทำร้ายร่างกายนักเรียนของชมรมโรแมนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพี่ตำรวจแกก็เข้าไปหาพระเอกกับเพื่อนๆในชมรมโรแมนนะครับแล้วแกเนี่ยก็ขอบคุณพวกพระเอกนะครับที่ช่วยกันปกป้องชมรมโรแมนแล้วแกเนี่ยก็บอกแล้วก็อธิบายว่าแต่ก่อนเนี่ยแกเนี่ยก็คือสมาชิกของชมรมโรแมนซึ่งแกเนี่ยยังเป็นตำนานของที่นั่นอีกด้วยเพราะว่าแกเนี่ยคือเจ้าของสถิติชักว่าวต่อเนื่อง38ครั้งนะครับ ไม่ธรรมดาครับคนนี้แถมแกเนี่ยก็ยังพูดแล้วก็ให้กำลังใจนักเรียนในชมรมด้วยนะครับว่า ถึงพวกเราเนี่ยจะชอบช่วยตัวเองถึงใครเนี่ยจะมองว่าพวกเราเนี่ยเป็นคนโรคจิตขนาดไหนก็ตาม ก็อย่าไปสนใจแล้วก็เดินตามทางชีวิตของตัวเองเนี่ยให้ถึงที่สุด แล้วแกเนี่ยก็เดินจากไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนในชมรมเนี่ยก็ดีใจกันยกใหญ่นะครับที่ต่างคนเนี่ยก็ผ่านวิกฤตกันมาได้แล้วก็ทำให้ชมรมโรแมนต์เนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ส่วนพระเอกกับนางเอกเนี่ยก็รู้สึกเหมือนว่าจะกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ แล้วก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่องนี้ในภาคที่2นะครับยังเหลืออีก2ภาคครับภาค3กับภาค4ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าภาค3กับภาค4เนี่ย สนุกแล้วก็เข้มข้นกว่านี้เยอะเลยนะครับเพราะดูเหมือนว่าพระเอกของเราเนี่ยจะมีคู่แข่งเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ